สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของพระพุทธรูปองค์สำคัญองค์หนึ่งนะครับเป็นศูนย์รวมใจของชาวกาฬสินธุ์เลย
ใช่ค่ะ
คือพระพุทธสัมฤทธิ์นิโรคันตราย หรือที่หลาย ๆ คนรู้จักกันในชื่อหลวงพ่อองค์ดำ
ใช่ค่ะ หรือบางทีก็ได้ยินชื่อหลวงพ่อองค์ดำชุ่มเย็นด้วยนะคะ
อ๋อ ครับครับ ซึ่งปัจจุบันท่านก็ประดิษฐานอยู่ที่วัดกลางพระอารามหลวงในตัวเมืองกาฬสินธุ์
ใช่ค่ะ อยู่ในพระวิหารที่สวยงามมากเลยค่ะ ตัววัดกลางเองเนี่ยก็เป็นวัดเก่าแก่นะคะ สร้างมาตั้งแต่พศ 2387
โอ้ นานมากนะครับ
ค่ะ แล้วก็ได้รับยกฐานะเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีเมื่อปี 2521 นี่เองค่ะ แต่ว่าองค์หลวงพ่อองค์ดำเนี่ยมีประวัติยาวนานกว่านั้นอีกค่ะ
โห น่าสนใจมากครับ งั้นเราเริ่มที่ลักษณะองค์พระกันก่อนเลยไหมครับว่าท่านเป็นยังไงบ้างครับ
ได้เลยค่ะ คือองค์ท่านเนี่ยหล่อด้วยโลหะที่เรียกว่าคำแดง หรือตัมพะโลหะนะคะ
คำแดง
ค่ะ เป็นโลหะผสมทองแดงชนิดหนึ่ง ลักษณะเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยที่เราคุ้นเคยกันดี
ครับ ปางมารวิชัย
ขนาดก็หน้าตักกว้าง 41 เซนติเมตร สูง 75 เซนติเมตร ก็ถือว่าเป็นงานช่างเก่าแก่ แบบว่าดูมีมนต์ขลัง สะท้อนฝีมือคนโบราณจริง ๆ ค่ะ
ศิลปะเก่าแก่ขนาดนี้ พอบอกได้ไหมครับว่าเก่าแก่ขนาดไหน ใครเป็นคนสร้าง
จากจารึกอักษรธรรมที่อยู่ใต้ฐานนะคะทำให้เราพอจะทราบว่า
ครับผม
ผู้สร้างคือยาคูนาขาม หรือบางทีก็เรียกยาคูกิว ท่านเป็นประธานสร้างร่วมกับชาวบ้านเลยนะคะ
โอ้ชาวว่ามีส่วนร่วมด้วย
ใช่ค่ะ สร้างในปีมะเมียเดือน2ขึ้น 15 ค่ำวันพฤหัสบดี ถ้าตามจารึกเป็นจุลศักราช 172
จุลศักราช 172
ใช่ค่ะ ซึ่งพอเทียบเป็นพศแล้วเนี่ยก็คือปี 1353 ค่ะ
1353 โอ้โห นั่นมัน670 กว่าปีแล้วนะครับ เก่าแก่มาก ๆ เลย
ใช่ค่ะ เก่าแก่มากจริง ๆ ยุคนั้นนี่ก็น่าจะเป็นช่วงแบบยุคสำคัญของประวัติศาสตร์แถบนี้เลยนะคะ
แล้วท่านสร้างที่วัดกลางเลยหรือว่าสร้างที่อื่นมาก่อนครับ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ คือจุดกำเนิดจริงๆเนี่ยอยู่ที่อุโบสถวัดนาขามค่ะ ตำบลนาคูอำเภอเขาวง
อ๋อ ยังอยู่ในกาฬสินธุ์เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ยังอยู่ในกาฬสินธุ์การที่พระพุทธรูปสำคัญสำคัญมีการเคลื่อนย้ายเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติในประวัติศาสตร์นะคะ แบบว่าตามศูนย์กลางอำนาจหรือความศรัทธาที่เปลี่ยนไป
ครับ เข้าใจเลยครับ แล้วการเดินทางจากวัดนาขามมาที่ตัวเมืองกาฬสินธุ์สมัยก่อนคงไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ มีบันทึกไว้นะคะว่าพระยาชัยสุนทรก็คือท่านเกณกาฬสินธุ์เจ้าเมืองตอนนั้น
อ๋อ ท่านเจ้าเมืองเองเลย
ค่ะ ท่านเป็นคนอัญเชิญมาโดยใส่หลังช้างมาเลยนะ จากบ้านนาขาม
โอ้ใส่หลังช้าง
ค่ะ มาพักที่โฮงหรือที่พำนักของเจ้าเมืองก่อน แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยอัญเชิญมาประดิษฐานที่พระวิหารวัดกลางอีกทีค่ะ ตอนนั้นเจ้าอาวาสคือยาคูอ้อม
แสดงว่า มาอยู่ที่พระวิหารวัดกลางตั้งแต่ตอนนั้น
ใช่ค่ะ แต่ว่าก็ยังมีการเคลื่อนย้ายอีกนิดหน่อยนะคะ คือต่อมาในสมัยพระครูสุขุมวรคุณ หรือหลวงปู่สุขสุขโน
ครับ
ท่านก็ได้อัญเชิญหลวงพ่อองค์ดำไปไว้ที่กุฏิของท่านนะคะ
อ้าว ไม่ได้อยู่ที่พระวิหารตลอดเหรอครับ
ค่ะ คือช่วงนั้นท่านก็คงอัญเชิญไปดูแลใกล้ชิดที่กุฏิ การเปลี่ยนที่ประดิษฐานแบบนี้ก็ยิ่งทำให้เห็นว่าท่านมีความสำคัญ แล้วก็เป็นที่เคารพมากขนาดไหนนะคะ
ครับผม ฟังดูเป็นการเดินทางที่ยาวนาน แล้วก็ได้รับการดูแลอย่างดีมากๆเลยนะครับ มันคงเสริมเรื่องความเชื่อความศรัทธาไม่น้อยเลย โดยเฉพาะชื่อที่ชาวบ้านเรียกกันว่า หลวงพ่อองค์ดำชุ่มเย็น อันนี้น่าสนใจมากครับ มีที่มาอย่างไงครับ
ชื่อนี้แบบว่าผูกพันกับวิถีชีวิตคนกาฬสินธุ์มาก ๆ เลยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องฝนฟ้าเพราะเป็นสังคมเกษตรกรรมเนาะ
ครับครับ
คือชาวบ้านเขาเล่าต่อๆกันมาว่า ทุกครั้งเลยนะ ที่อัญเชิญหลวงพ่อองค์ดำออกแห่ในวันสงกรานต์ให้คนสรงน้ำหรือแม้แต่งานพิธีพุทธาภิเษกสำคัญสำคัญเนี่ย
ครับ
ก็มักจะมีฝนตกลงมาเสมอเลยค่ะ แบบว่านำความชุ่มฉ่ำมาให้ตลอด
โอ้โห น่าอัศจรรย์นะครับ เหมือนท่านมาพร้อมฝนเลย
ใช่ค่ะ ชาวเมืองก็เลยเชื่อกันว่าเนี่ยเป็นเพราะพุทธานุภาพบารมีขององค์พระท่านที่บันดาลความชุ่มเย็นให้ ก็เลยเป็นที่มาของชื่อหลวงพ่อองค์ดำชุ่มเย็น แล้วก็ยกย่องท่านเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของกาฬสินธุ์มาจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะ
เป็นความเชื่อที่เชื่อมโยงกับชีวิตจริง ๆ เลยนะครับเนี่ย แล้วพระวิหารหลังปัจจุบันล่ะครับ ที่ท่านประดิษฐานอยู่นี่สร้างขึ้นมาเมื่อไหร่ครับ
อ๋อ พระวิหารหลังใหม่นี่ชื่อเต็มๆ คือ พระวิหารพระพุทธสัมฤทธิ์นิโรคันตรายค่ะ เป็นอาคารทรงไทยประยุกต์ สวยงามมาก
ครับ
ผู้ริเริ่มสร้างก็คือพระวิเชียรกวี หรือท่านปราดโอกโชโต เจ้าวาดวัดกลางในขณะนั้น ซึ่งปัจจุบันท่านก็คือพระเทพปัญญาเมธีนะคะ
อ๋อ ครับผม
ท่านก็ร่วมกับคณะกรรมการวัด ญาติโยมช่วยกันสร้างขึ้นมา มีพิธีวางศิลาฤกษ์ไปเมื่อ 18 มกราคม 2546 ค่ะ
และพิธีอัญเชิญหลวงพ่อองค์ดำขึ้นประดิษฐานอย่างเป็นทางการล่ะครับ
ก็หลังจากสร้างเสร็จไม่นานค่ะ วันที่ 3 พฤศจิกายน ปีเดียวกันเลย 2546 ก็มีพิธีใหญ่ อัญเชิญท่านขึ้นประดิษฐานบนบุษบกในพระวิหารหลังใหม่นี้
ครับ
ตอนนั้นสมเด็จพระพุทธาจารย์วัดสระเกศท่านเป็นประธานในพิธีเลยค่ะ ก็ถือว่าเป็นการประดิษฐานอย่างถาวรสมเกียรติท่านมากๆ
ครับ ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้ว สรุปได้เลยว่า หลวงพ่อองค์ดำนี่ไม่ใช่แค่พระพุทธรูปโบราณอายุหลายร้อยปีธรรมดาธรรมดานะครับ แต่เป็นเหมือนศูนย์รวมจิตใจจริงๆ
ใช่ค่ะ
เป็นเหมือนบันทึกประวัติศาสตร์ท้องถิ่น แล้วก็เป็นภาพสะท้อนความศรัทธาของชาวกาฬสินธุ์ที่สืบต่อกันมานานมากๆ จากวัดเล็กๆ ที่นาขาม สู่ใจกลางเมืองกาฬสินธุ์ แถมยังมีตำนานเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ ความชุ่มเย็นที่ผูกพันกับชีวิตคนอีก
ถูกต้องเลยค่ะ เรื่องราวของหลวงพ่อองค์ดำเนี่ยทำให้เราเห็นภาพชัดเลยนะคะ ถึงความผูกพันที่มันลึกซึ้งมากๆ ระหว่างคน โบราณวัตถุ แล้วก็ความเชื่อในท้องถิ่นนั้นๆ
ครับผม
ซึ่งมันก็น่าคิดต่อนะคะว่า ในที่อื่นๆ ของบ้านเราเนี่ย ยังจะมีตำนานหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองอีกมากน้อยแค่ไหน ที่อาจจะมีเรื่องราวความเชื่อมโยงแบบนี้ซ่อนอยู่
น่าสนใจครับ
ค่ะ ความเชื่อมโยงระหว่างประวัติศาสตร์ ความเชื่อ วิถีชีวิต ที่แบบรอให้เราไปค้นพบ ไปทำความเข้าใจกันอีกเยอะเลยนะคะ